มาครับแล้วเราจะไปไหน
เราจะไปเที่ยวด้วยกัน เราจะไปไหนคะ daddy เที่ยวแบบ
กรีนเช็คอินแบบ
เว้ย ยิ่งหนักแต่ยิ่งเร็วใช่ไหม
ยิ่งหนัก
ยาย่าอยากกินหวย มาตรงเลย
เตรียมตัวกันนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ MommeChidjun ยัง MommeChidjun วันนี้เราจะได้ไปเที่ยวนะ เพราะว่ามามีรับคำท้ามาจากทททนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เราจะไปเที่ยวกันแบบ green เช็คอินแบบ safe เดี๋ยวเราไปเที่ยวแบบ adventure กันเลยไหมวันนี้โอเคไหมแต่ก่อนอื่นเราต้องเตรียมน้ำเตรียมอะไรไปก่อนช่วงนี้หน้าร้อนละอากาศแบบร้อนมากเลยอะออกไปข้างนอกตอนนี้เพื่อความแบบเนาะเราจะต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเที่ยวกันแบบปลอดภัย ต้องอย่าลืมพกนี่เลย สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็กระดาษเปียกเอยแมสเอยอะไรเอยเราต้องเที่ยวยังไงให้แบบปลอดภัยแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วย เอาละลูกมาเตรียมเอากระติกน้ำตัวเองมาเร็ว เราก็ต้องใช้ถุงผ้าด้วยค่ะ ตอนนี้เราจะออกไปข้างนอกเราต้องเตรียมตัวแบบนี้เลย
มาครับแล้วเราจะไปไหน
เราจะไปเที่ยวด้วยกัน เราจะไปไหนคะ daddy เดี๋ยวตามไปดูเนาะ ก่อนออกบ้านสิ่งที่เราต้องทำก็คือสเปรย์เจลแอลกอฮอล์ แมสกับทิชชู่เปียกนะคะ ชิดจันการันตี F ได้นะคะ ของถูกของดีต้องชิดจันการันตีเลยนะคะ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเค let's go
ถ้าเคยมีล็อกเกอร์มีวากิวด้วย มีกุ้งกับโทบีโบ
เป็นร้านโปรดเราเลยแหละร้านนี
ใช่ ร้านนี้นะพี่ก๊อฟ
้ รอคิวสักครู่ของอร่อยเราต้องรอนะคะ
ใช่
ตอนนี้ได้คิวแล้วค่ะ ตอนนี้โต๊ะพร้อมแล้วค่ะ อ่า
โอเค เอาโทรเลย
ขออนุญาตนะคะ
เซฟไทยนะ
วันนี้นะจ๊ะ
เราดูนะใครติดตามเรานะ
เดดดี้บอกว่า
ติดตามเราเราจ่ายให้เขาเลย
เดี๋ยวเราลองถามว่าว่ามีใครติดตามเพจชิดจันการันตีบ้าง ถ้ามีคนติดตามนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงเขาเลย
โอเคมา
หวังว่าเขาจะไม่ได้ยินนะ
ถามเลยถามเลยเร็ว
แอบไปถามพี่เขาดีกว่า
โอเค
ต่อไปต่อไปใครไปเจอ daddy ข้างนอกนะ ก็โชว์เลยว่าหนูกดติดตามเพจชิดจันการันตีแล้ว เดี๋ยวพ่อเลี้ยงข้าว
อืม เข้มข้นมากเลย มีเผ็ดด้วย มีหวานด้วย โอ้อร่อยมาก ต้องมาชิมแล้วร้านนี้อ่ะ ข้าวซอยไออ่ะ
เอาใส่อีก
อะไรคือต้นเกวด
นี่ถึงแล้ววัดนะคะ วัดต้นเกวนหรือว่าวัดอินทราวาส ชื่อใหม่เขาคือวัดอินทราวาส แต่ว่าชื่อเก่าแบบดั้งเดิมเลยคือ วัดต้นเกวนเด็กๆออกเสียงออกไหม
แปลว่าอะไรว่าต้นเกวนคืออะไรอ่ะ
เออ รู้จักต้นเกวนไหม วัดต้นเกวนมันเป็นกำเมืองคำว่าต้นเกวนเนี่ยก็คือสระเอกอไก่ วอแหวน ไม้จัตวานอนหนู เออ ต้นเกวนก็คือเป็นต้นตะขบป่าใช่ไหม
สวัสดีครับ
ที่ในสมัยโบราณเนี่ยแถวแถวรอบวัดเนี่ยนะ จะมีแต่ต้นตะขบป่า เขาก็เลยเรียกวัดนี้ว่าวัดต้นเกวนนี่พื้นข้างในวัดเนี่ยคือเป็นพื้นทรายหมดเลยนะ แปลกมากไม่เคยเจอวัดที่ไหนหรือไปที่ไหนเป็นแบบนี้เลย เขาอนุรักษ์แบบว่าวัฒนธรรมแบบล้านนา ศิลปะล้านนา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีมาแล้วนะวัดเนี้ย วิหารนี้นะ เห็นไหมคือแบบมีความแบบขลังเก่าแก่มากๆเลยเนาะแบบของวิหารนี้นะ เป็นต้นแบบที่เขาเอาไปทำเป็นหอคำหลวงอะที่ราชพฤกษ์อะที่เราไปเที่ยวราชพฤกษ์กันนะดินึกออกไหมหอนี้เนาะอายุร้อยห้าสิบปีแล้วนะคะ อุ้ยถ้าใครอยู่เชียงใหม่ยังไม่เคยมาต้องมานะมามีก็อยู่เชียงใหม่แล้วก็มาครั้งแรก นี่ใครคุ้นๆตรงบันไดนี้ไหมเหมือนฉากในละครเลยคะกาสลองสองปี
อะไรนะ
เขาจะกินแกงหอย
อ๋อจะกินหอยใช่ไหมยาย่าใช่ไหมโอ้
ใช่เลยน้องยาย่าไง
แล้วลงลงมาเดินลงมาเลยก็ว่า
เล่นเล่นบทบาทสมมติหนึ่ง
ยาย่าอยากกินหอย
ยาย่าอยากกินหวย
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ถ้าใครคุ้นๆแบบละครหลายเรื่องเลยมาถ่ายทำที่นี่
อ่ะ
กาสลองสองปีบแล้วก็อะไรนะพี่อ้ำพัชราภาอีกเรื่องหนึ่งอะเพลิงพระนางเป็นบ้านของพระนาง
แล้ว ป้าของเขา
yes ในละครนะ
อ๋อป้าของเขาอยู่นี่
เขาใช้ location นี้อ่ะพร้อมหรือยังเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อวันนี้เราจะเที่ยวแบบ
ทุกคน กรีน
อ๋อถูก เราจะเที่ยวกันแบบ green แล้วก็เช็คอินแบบ safe เลยไปไปกันไปไปตีฆ้องกันก่อนสิบอกเทวดาก่อนว่าเรามาแล้ว ไหว้พระแล้วก็ลาก่อนเดี๋ยวเราจะเราจะไปเที่ยวกันแล้ว ตอนนี้ก็สบายใจละขอพรให้ประเทศไทยเราแบบปลอดภัยแข็งแรงโอเคปะงั้นเราไปเที่ยวแบบ adventure กันเลยดีกว่าไปเลย
วันนี้นะเรามาไหว้พระเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะพาอยู่ปีนเข้าไปที่ adventure ต้องจับมือกันนะครับ
อามีอามี
ก็ตรงเลย
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ดีที่ไหนอ่ะเฮ้ยนี่มันห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ว่าใหม่อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
นี่ อาลีมาลีฮงมาลีมาลีฮงใช่
มา
มาลีมาลีฮงเฮ้ย
เฮ้ย ถูกแล้ว
โอ้โห
นี่ไง Jungle Adventure Park เดี๋ยวนี้
เราวันนี้จะเป็นเราเป็นเป็นควายนะเราเป็นควายวันนี้
Buffalo ไงเขามี Buffalo Land ด้วยที่นี่เออก็นั่นแหละควาย Buffalo
ไม่ใช่เราก็เราเป็นควายควายนั่งรถสิเราเรามานั่งรถเราก็เป็นควายอยู่ดีอะใช่ไหมโอเค
ก็คือ represent ไงแบบ represent ด้วยตัวการ์ตูนน้องควายน่ารักมากมาเข้ามาค่ะเอออันนี้ที่ซื้อตั๋วนะคะโอ้ของเล่นเยอะมากเลยอะลูกไปใครอยากเล่นอะไร zipline ไหมอะไรที่มัน adventure จัดเต็มไปเลยค่ะลุยเลยค่ะอ่ะซื้อแพ็กเกจเลยที่นี่เขาพันห้าร้อยห้าสิบห้าหรอ one day package เลยใช่ไหมคะโอเคจัดเลยค่ะขอตั๋วเลยค่ะแบบว่า one day package เลยค่ะอ่ะก่อนเล่นเด็กๆอย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เราจะต้องเที่ยวแบบปลอดภัยไปค่ะวันนี้เราจะเที่ยวแบบ low carbon เราจะเล่นอะไรที่แบบว่าลดคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะที่นี่นะคะกว้างใหญ่มากเลยแล้วเรารู้สึก private มากเลยอ่ะช่วงนี้คือคนน่าจะแบบไม่ไม่ค่อยกล้ามาเที่ยวกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นทุกคนออกมาเที่ยวกันได้แล้วค่ะตอนนี้เราสามารถเที่ยวไทยกันแบบปลอดภัยได้นี่ใส่แมสป้องกันเพราะฉะนั้นมาเที่ยวกันได้นะจ๊ะมาเด็กๆไปแต่งตัวก่อน โอเค ลุย ตาหิวน้ำเหรอ เอาเลยลูกดื่มน้ำ เราพกมาจากบ้านเองเรียบร้อย
ใช่ เดี๋ยวจะว่าเออไม่พอแล้วก็ไปไปไปเติมได้ใช่ไหม
ใช่เลย เติมเอาเรามีกระติกของเรา แล้วก็ก่อนเล่นนะครับ สเปรย์แอลกอฮอล์ กาดอย่าได้ตกค่ะ สเปรย์ทั้งวันมาน้องตาต้ามามือมา เราจะเล่น zipline ก่อนนะคะ ยี่สิบ ฐาน โอ้ ดูสิ
แล้วชิปไลน์ไม่ใช้ไฟใช่ไหม
zipline เราใช้แค่เอ่อพลังงานของตัวเรา สวิงไปกับน้ำหนักตัวเราเนี่ยแหละ
จริงเหรอแล้วเรายิ่งยิ่งยิ่งหลักจะยิ่งเร็วใช่ไหม
ยิ่งหนัก
น่าอันตรายนะ
ใช่ ถ้าตัวเบาเกิน zipline จะไม่ค่อยไป แต่ถ้าน้ำหนักเยอะมันจะไปเร็วมาก โอเคปะไปกันเลย โอ้โห zipline สนุกเนาะ รู้ไหมเด็กๆ ที่เราเล่นกันแบบเนี้ยนะ เรียกว่าเป็นการเล่นแบบ low carbon นะ รู้ไหม
ใช่เราไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วคะ
ก็คือเราลดคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะเกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมในอากาศของเรา เล่นแบบอย่างนี้เราไม่ได้ใช้แบบเครื่องจักรอะไรเลย
โอ้ใช่แล้วทำไมคิดว่าตรงนี้ทำไมเย็นสบายเพราะว่าอันนี้แหละ
เพราะว่าไม่มีคาร์บอนใช่ไหมคะ
เฮ้ย ใช่เย็นเลยแต่ที่มันร้อนมากตรงนี้เย็นเลย
เออเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด
อันนี้สิ
เราต้องเที่ยวกันแบบนี้รู้ไหมลูก โลกของเราจะได้น่าอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนเที่ยวกันแบบ low carbon เยอะๆนะ ก็จะลดแบบว่าภาวะโลกร้อน ภาวะเรือนกระจกต่างๆได้ด้วย เรามารณรงค์ให้ทุกคนเที่ยวกันแบบ low carbon เนอะ ได้ใช้แบบแรงของเราได้ออกกำลังกายด้วย เออ สุขภาพดีไปอีก อ่ะเล่นเสร็จแล้วเรามาสเปรย์แอลกอฮอล์กันหน่อย
ชิต้าฉีดกับพี่โอเล่แล้ว
พกกันแบบนี้เลย สเปรย์อย่าได้พร่อง เนี่ยเขาทำเหมือนต่างประเทศเลย
เหมือนกันเลย
เราไม่ต้องไปไหนไกล
โอ้ให้รู้ละ
เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวต้องปลอดภัยใช่ไหมปลอดภัยใช่ไหม
ใช่เลย เช็คอินแบบ safe safe นี่ เจลแอลกอฮอล์ต้องม
เฮ้ยวันนี้เรามาเล่นนะแล้วทุกอย่างไม่มีไฟฟ้าเลยนะ
ี เราเที่ยวแบบ low carbon จ้ะวันนี้ ชิลลี่เป็นยังไงสนุกไหมคะอ่ะสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนค่ะ โอเค หิวข้าวยัง
ใช่
ไปโอเคไป
โอเค เราไปกินข้าวแล้วจะจะ happy แล้ว
วันนี้สนุกมากเลยทำกิจกรรมกันแน่นๆ เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนที่นี่มีร้านอาหารด้วย อุ้ย
โอ้โห ที่นี่อากาศดีมากเลยร้านอาหารเอ่อบัฟฟาโลต่อไปนะครั้งหน้าจะมานอนที่นี่โอเคไหมนอนแล้วก็มาเล่นทั้งวันเลยโอเคปะ
โอ้โห อาหารน่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้โหอาหารมาแล้ว เด็กๆวันนี้ happy ไหม
Happy วันนี้ชิลิขอบคุณมากับ daddy ที่พาเรามา
โอ้ย ขอบคุณ daddy มามีนะ
มา มา daddy มาไหนอ่ะ
นี่แต่มามีจะบอกนะวันนี้เราต้องขอบคุณทททต่างหากที่เขา
แล้วก็มีสระว่ายน้ำ ทอทอทอ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ท้ามามีมาไง เราเลยได้มาเที่ยวแบบนี้
ใช่
แล้ววันนี้เราก็เที่ยวแบบ green ใช่ไหมคะ
ใช่กินหมดเลยด้วย
เช็คอินแบบ safe ทุกที่ที่เราไปเป็นไง
เซฟ
ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้งจะเข้าทุกส่ถานที่
ใช
เจลแอลกอฮอล์แน่น ๆ แล้วก็เที่ยวแบบเนี้ยนะ
เอาให้ถูหน่อยเออกินน้ำไปหน่อย
เรา เราต้องยังไงรู้ไหมคะ
อ๋อ
ก็คือนี่ใช้ถุงผ้านะ ใช้อะไรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็เที่ยวกันอย่างปลอดภัยด้วย โอเคไหมคะ ยังไงถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบเราก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ตอนนี้ออกไปเที่ยวกันได้เลยนะ ไทยเที่ยวไทยนะคะ แล้วที่สำคัญเวลาเราออกไปเที่ยวนะ เราต้องให้ปลอดภัยด้วย ต้องแบบรับผิดชอบต่อตัวเอง รับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะอ่ะโอเค
เอาอย่าง กินได้ยัง
ทุกคนหิวละ งั้นเราจะกินอาหารหม่ำกันแล้วนะ ลุยเลยค่ะลูกๆ บ๊ายบาย
See you บ๊ายบายเด็กๆ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมใช้